ค่ะคำถามต่อไปเลยค่ะน้องครีมน้องครีมถามว่ายังไงคะ
ค่ะก็จะได้ไปอยู่ต่างประเทศไหมภายใน2 ปีนี้นะคะ
ภายใน 2ปีนี้น้องครีมจะได้ไปอยู่ต่างประเทศไหมนะคะจับไพ่มา4ใบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ภายใน2ปีนี้ ยังอยู่ที่ไทยอยู่เลยนะคะยังอยู่ที่ไทยอยู่เลยยังทำงานอยู่ที่ประเทศไทยอยู่เลยนะคะยังไม่ได้ไปนะคะน้องครีม
ค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ค่ะ
ค่ะอยากรู้ค่ะ
เดี๋ยว คำถามต่อไปค่ะน้องครีมถามว่าไงคะ
ขอไปดีกว่า <laughs> จะได้เอาเลยไหมคะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะก็จะได้แฟนคนไทยหรือต่างชาติ
คนไทย2ใบค่ะ
ค่ะ
จะได้แฟนเป็นคนไทยนะคะหรือว่าชาวต่างชาตินะคะอีก2ใบค่ะชาวต่างชาตินะคะ อุ้ยได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ น้องครีมได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นชาวต่างชาติในลักษณะนี้หมายถึงว่าอาจจะแบบว่าไม่ใช่ฝรั่งจ๋านะคะอาจจะเป็นลูกครึ่งที่ไม่ใช่ไทยแท้เป็นประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นคนไทยนี่เป็นคนมีเจ้าของ
อืม
รักแล้วก็อาจจะต้องเลิกกันนะคะน้องครีม
เราเลิกกับเขาเหรอ
<laughs> ก็ไม่เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะน้องครีม
หรือเขาเลิก โอ้ย
เบื่อง่ายโวยวายเก่ง <laughs> รู้สึกหงุดหงิดถ้าคนไทยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติจะดีนะคะอาจจะมีข้อจำกัดอาจจะแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่า ก็ไปมาหากันได้แต่สามารถคบกันได้ยาวค่ะน้องครีม
ค่ะ
ค่ะน้องครีม
อยาก อยากทำธุรกิจค่ะ
ค่ะ
อยากรู้ว่าจะได้ทำไหม
2ปีนี้นะคะน้องครีมจะทำธุรกิจเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้ทำไหมนะคะ
ค่ะ ถามเพิ่มได้ไหม ทำแล้วได้ดีไหม
เดี๋ยวกันค่ะถามทีละคำถามก่อนนะคะจะได้ทำไหมก่อนนะคะ
ค่ะ
ภายใน2ปีนี้นะคะน้องครีมจะทำธุรกิจเนี่ยจะสามารถได้จะทำไหมจะได้ทำไหมนะคะได้ทำนะคะมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งอาจจะมีงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจไปพร้อมๆกัน นะคะก็คือได้ลงมือทำละค่ะ มันเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะคะได้ไพ่ The Lover นะคะแล้วก็ได้ไพ่3เหรียญแสดงว่าน้องครีมยังต้องอยู่ที่งานประจำแล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่นะคะ ค่ะ
ค่ะ ธุรกิจที่จะทำอะค่ะทำแล้วจะดีไหม
เมื่อกี้สามารถทำธุรกิจได้นะคะทีนี้ก็ถามว่าธุรกิจที่จะทำเนี่ยทำแล้วจะดีไหมนะคะ
ใช่ค่ะ รวยไหม
รวยไหมมา เหนื่อยแหละรวยไหมล่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนไหมว่าเราจะทำธุรกิจอะไรเหมือนเราคิดมากคิดเยอะหลายอย่างอ่ะเรายังไม่ได้จับต้องไงนะคะไพ่ก็จะขึ้นว่ามันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าในวงเวียนของเราเรายังต้องทำงานประจำอยู่นะคะก็ยังไม่ปังซะทีเดียวนะคะน้องเนยต้องไปคิดมาก่อนว่าเราจะทำธุรกิจแล้วธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจอะไรค่ะใช่ค่ะน้องครีมคำถามสุดท้าย
ธุรกิจชาบูปิ้งย่างค่ะดีไหม
ธุรกิจชาบูปิ้งย่างนะคะดีไหมปึ๊บ ต้องวางแผนดีๆก่อนนะคะ ต้องวางแผนดีๆก่อน เพราะว่าไพ่บอกว่ามันจะลงทุนเยอะนะคะ แล้วก็เสียเงินโดยปุบปับฉับพลัน บางทีเราคิดว่ามันต้องลงทุนเท่านี้ แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นไพ่ใบที่3ตัวต้น สถานการณ์ปัญหาคือว่าเราจะต้องมีการวางแผนก่อนนะคะ แล้วก็จะต้องมีผู้ช่วยนะคะ มีคนที่ปรึกษาเราถึงจะทำได้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ถือว่าทำได้แต่ว่าต้องใจเย็นๆ แล้วก็ต้องมีการวางแผนที่ดีค่ะน้องครีม
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะน้องครีมค่ะ สวัสดีค่ะ